สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะมาแกงส้มผักกูดใส่ปลาทูนึ่งกันนะคะ ช่วงนี้ทางภาคเหนือผักกูดเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะใกล้ๆกับน้ำตก เพราะว่าผักกูดมักจะขึ้นอยู่ตามริมน้ำหรือพื้นที่ที่ชุ่มน้ำ ผักกูดกองนี้ยอดอ้วนมากเลยค่ะ หญิงมอซื้อมากองละยี่สิบบาทเองค่ะ ก่อนอื่นเรานำผักกูดไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เมื่อเราล้างผักกูดเสร็จแล้วเราจึงเด็ดเป็นท่อนๆเตรียมไว้ค่ะ ผักกูดมีสรรพคุณเยอะแยะมากมาย ซึ่งหญิงมอจะได้นำเสนอในคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนปลาทูนั้นหญิงมอก็จะซื้อมาเข่งละยี่สิบบาทเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาทูเป็นตัวเลยค่ะ เราไม่หั่นนะคะ สำหรับเครื่องปรุงก็จะมีพริกดิบ ตะไคร้ เม็ดผักชี กระเทียมและปลาร้าสับค่ะ เราจะนำส่วนผสมทุกอย่างมาโขลกรวมกันก่อนนะคะ นำน้ำใส่หม้อไปตั้งไฟให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วจึงนำน้ำพริกที่เราโขลกเรียบร้อยใส่ลงไป เมื่อใส่น้ำพริกแล้วเราจึงใส่ผักกูดที่เราเด็ดเตรียมไว้นะคะ ใส่ผักกูดแล้วคนให้จมน้ำสักครู่หนึ่งจึงใส่ปลาทูตามลงไปค่ะ อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมไม่ใส่ปลาทูก่อน ซึ่งปลาทูนึ่งนี้มันสุกแล้วเราจึงใส่ทีหลังนะคะ แต่หากท่านใส่ปลาทูสดก็ต้องใส่ปลาทูก่อนที่จะใส่ผักกูดค่ะ ตั้งไฟไปสักระยะหนึ่งเมื่อผักกูดเปลี่ยนสี จึงใส่มะกรูดลงไปนะคะ แต่หากบ้านใครไม่มีมะกรูดก็ใส่น้ำมะนาวแทนก็ได้ค่ะ เมื่อเราบีบน้ำมะกรูดใส่แล้วก็ชิมดูว่ารสชาติพอใจหรือยัง เมื่อเราถูกใจในรสชาติแล้วจึงปิดไฟตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่คือหน้าตาของแกงส้มผักกูดใส่ปลาทูนึ่งของหญิงมอนะคะ เพื่อนๆมาชิมด้วยกันค่ะ หญิงมอจะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ รสชาติเปรี้ยวเผ็ดอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ